ตอนนี้ผมมาเล่นเกมผีครับผม ไม่ใช่ผีเรียกว่าแมปผีดีกว่า นี่ กลัวมาก มันโคตรน่ากลัวเลยแบบนี้ผมเคยเล่นกับเพื่อนผมแล้วครับผมแต่รอบนี้เพื่อนผมไม่ได้เล่นด้วย มาดูกันว่าผมจะสามารถจัดการมันได้หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย น่ากลัวไม่ใช่ วิ่งแล้วจ้า วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค เก็บนม ต้องเก็บพวกขนมวัวอะไร อะไรอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ เล็บมันด้วย ความตระหนัก อุ้ยมืดมากเลยนะครับที่ผมเล่นอยู่ ในเกม อุ้ยสองนาที ไหนซูมหน่อยอุ้ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมา โจรกรรม โอ้ย เออเออเออเอ้ยเอ้ยผีผีเออ โอ้ยโดนโดนมาริโอผีสังหารเลย โอ้ยเจอมันที่ไหน อะไรอ่ะ อุ้ยนมเลย มันคืออะไร เฮ้ย มาริโอ เพื่อน เมื่อกี้เห็น มาริโอผี ดีดีที่พวกเราไม่ไม่โดน เพื่อที่จะสองกว่านาที คืนนี้คือคืนฝันร้ายของพวกเราเลยเพื่อน เดี๋ยว ไม่เป็นไรอ่ะ เรื่องแปลกนะ แต่ตอนเนี้ยที่ที่ไม่อยู่ในเกมมันก็ตระหนักนะ เพื่อน เฮ้อ เฮ้อ เพื่อนไปด้วยไปด้วยกลัวกลัวกลัว เคยขึ้น มี อุ้ย เฮ้ยทุกคนบ้านหลังนี้ หลังหลังนี้ดูสงบสุขจัง มีรั้วเหล็กด้วย เฮ้อ โอเคเราเอานี่ไปถามที่มันดีกว่า แล้วเขาเปิดเสียงไหม ไม่อยู่ไหน Hello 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 motherfucker กำลังเล่น เลย ไปสำรวจหาของกันดีกว่า ดูไดไฟต้องดับนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะตุยแล้วจะตุยแล้ว เพื่อ เจอแล้วกัน เฮ้ยวิ่งวิ่ง นี่คือเทคนิค โอ้ยน่ากลัว ดูแสงหน่อยดีกว่า เพื่อนที่อยู่ด้านนอกอะตัวแย่แน่ เพิ่มแสงหน่อยจะได้สว่างขึ้น เพื่อน เฮ้ยจะมี เยอะ แกล้งเพื่อน ใช่ไหม เราก็ต้องป้องกันตัวนะเพื่อนไม่งั้นพวกเราตัวแย่แน่เลย โอ้ยอยากกลัวดิเก๊กกลัวดิเก๊กกลัว จะได้ขึ้นมันนี่ก่อนเอาขึ้นไม่ได้ โอ้ยได้รับความบาดเจ็บโอ้ย ไอ้แสบเด้ เพื่อนห้าม ไปดูที่นั่น เดี๋ยวเพื่อนมันจะกลายพันธุ์ โอ้ยเปิดไฟแล้ว เออ เพื่อน ยังอย่าเปิดประตูนะถ้าเปิดประตูเนี่ยตัวแย่แน่ เอ๊ะจะทำอะไร นายทำอะไร นายห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ไม่งั้นเจ้าตัวแย่ ข้าพเจ้าพูดข้าพเจ้าพูด เปิดทำไมแล้วออกได้เอาคนเดียว ปุยแล้วกลัว เด็กกลัว โอ้ยสบายสบายตัวนี้นี่ เอ๊ะ อุ้ย ผีผีแน่ผีแน่เมื่อกี้ อืม วิ่งผ่านไปผีแน่นอน เฮ้ เป็นชื่ออะไรอ่ะ ชื่อรถแข่งเหรอ เออโดนถีบหน้าแหก รถแข่งถีบหน้าหน้าแหกได้เปล่า ฮะเข้าใจเปล่าฮะ ห้อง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  เออแม่ผี อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว แม่ผีนี่มันโคตรน่ากลัวเลยไม่ต้องอยู่ถึง ไม่มีนาฬิกาด้วยดิ เออ เขาบอกว่ามีคนตายแล้ว เอส ดับเบิลยู โอ ทู ตายเรียบร้อย เวมต่อวิ ไปขอลองมาดูแปลกๆหน่อยโอ้วาดรูปรถแข่งดีกว่าไม่เอาวาดรูปหำเอง อืม ตีหน้าแหกดิไม่อุ อยู่สุขสักมินุบรินานิโกเซกตาราริตาระกันชิจู ไอสเตรุ ตาราอุกะกะโตอะไร กากะฟกิวาระไคกา ฮิกิยาโตโกเรจิเก โอ้ยกวนกวนปีน ไอ้เรามันที่หน้านี้ เอออะไร อุ้ยตื่นตระหนกมากเลยกลัวผีมันมา อีกกี่นาทีกว่าจะเสร็จนี่เอ้ยผมนอนรอแล้ว กี่นาทีจะเสร็จเนี่ย เอ้ย เอ้ย อ่า เอ้ย เบื่อ เบื่อ กว่าผีจะมาอีกกี่นาทีนี่ เด็กเด็กเบื่อ อาจารย์ไหมเด็กเด็กเบื่อ โอ้ย โอ้ยได้รับนี่แล้วใช่ใช่ รวม หนึ่งร้อยคะแนน ไปไปรีบวิ่งไปร้านค้าเดี๋ยวมันมีไม่กี่นาที แล้วรีบมากองขยะเร็ว ที่เก็บไม่ได้ที่ตกพื้นเก็บไม่ได้แต่แต่เลตกพื้นเก็บได้ หยิบ ชาดิโนบรินานี ไม่ไปละ <laughs> แล้วผมเคยโดนจากจากการสักรอบหนึ่งนะ อุ้ย ที่ไหนโจโจนัดที่ไหนอยู่ มีโทรศัพท์แล้ว เลยเอ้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 ยโนมินิจาดา ต้องรีบจะตามหาร้านค้าก่อน โอ้ยพักบ้านนี้ก่อนดีกว่า เอออยู่ที่บ้านหลังนี้ดีกว่า อร่อย อร่อยเด้ โจรกรรมเออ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 พวกนี้โจรกรรมได้แล้วเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย เลหนู เลหนู ขโมย เฮ้ยนี่มันบ้านตุ้ยออกไป ออกไปเออไม่ใช่บ้านเรานี่หว่าร้านค้า นี่วิ่ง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  วิ่งวู้วิ่ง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 วู้วิ่งวิ่ง ตู้ยาเหรียญ โปรตีน อ๋อเขาให้ตีน ตกลงมาที่ไหนอยู่ คามิโนมารินานิโอกาเซกิตานานิตา ก็ตาคือแล้วเร็ววิ่งกลับบ้านเร็วอุ้ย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  งานตุก นุสกาดิโนมารินานิ ตานานิ 愛してると僕だけどฟักเลยว่าอยู่ในบ้านหลังนี้ทุนอบอุ่นจังเลยอยู่ในกอไปดีกว่า ให้ตัว นั่นจะไหนอยู่ดูสิแค่ อะโล โนเกีย อืม แชทออนไลน์ เออ ผมก็คุยมากกว่า เออ คามิโนมารินานิโอกาเซตานานิตาเตกะ เราต้องรับโปรตีน 愛してる。 ข้อนี้ ชุด เออก็คือมันเบื่อเลยอ่ะขอจบคลิปไว้ได้หรือเปล่านี่ <laughs> ไปไป ก่อนจะจบคลิปเราไปกวนคนอื่นกันดีกว่า ตืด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  ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง คุณหมอครับ สอง ปิด สองปิด คืออะไร เป็ดอะ เหมือนจำได้ว่าอ้านี่มันแมว มันต้องเป็ด มีเบื่อเลยรหัส ตลกที่นี่แหละ เข้าไปซะเลย อ๋อมันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณ